สวัสดีครับ ผมบิวจากช่องบิว Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม romc Classic นั่นเองนะครับโดยในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวหน้าไฟนั่นเองนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันดีจริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็ดีกับ wizard สายไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคลิปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ
หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำ Pay to Win Top Up บริการเติมเกมเติมเองเติมง่ายผ่านระบบ auto สะดวกปลอดภัย ไม่ว่าจะฟ้ามืดฟ้าสว่างตีสองตีสามก็เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คิดจะเติมเกมคิดถึง Pay to Win Top Up ลิงก์เติมเกมและช่องทางเติมเกมอยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
อ่ะเข้าสู่เนื้อหาคลิปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าหน้าไฟหาที่ไหนนะครับผมหน้าไฟเนี่ยก็จะเป็นตัวกาชาจำกัดเวลาประจำครึ่งเดือนหลังนั่นเองนะครับก็จริงๆเข้าตั้งแต่วันที่ สิบห้า แล้วแหละเออแต่อันนี้ผมก็พยายามแบบเออ test ก่อน stream อะไรประมาณนึงละจนได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะหน้าไฟ Dancing Flame เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สิบสี่ เอ็ม นะครับหลักๆแล้ว status ก็จะเป็น Magic Pen บวก ห้า แล้วก็ Fire Element Damage ก็คือ Damage ธาตุไฟแรงขึ้น ห้า เปอร์นะครับ แล้วก็เมื่อเวลาโจมตีศัตรูเนี่ย มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะ burn หรือเผาไหม้ต่อเนื่อง สาม วินั่นเองนะครับ แล้วก็ status ที่สำคัญเลยก็คือฝากสมุดเนี่ยได้ เอ็ม เอ ที เค สิบ หน่วย แต่หน้าไฟเนี่ยครับมันก็มีจุดที่น่าสนใจตรงที่ว่า status บรรทัดที่สามเนี่ยเมื่อโจมตีเป้าหมายคำว่าเมื่อโจมตีเป้าหมายในเกมเนี่ยมันหมายความทั้ง skill หรือเป็น auto attack ได้หมดเลยนะครับผมก็คือจะมีโอกาสติดเผาไหม้ สิบเปอร์เซ็นต์ทำไม wizard ถึงใช้ดีอะต้องบอกก่อนว่าตัว wizard เองเนี่ยมันจะมี skill passive ก็คือ status วานูตรงนี้นะครับผมที่จะทำให้เวลาเราตีศัตรูที่ติดสถานะ burn freeze stun bleed เนี่ย damage มากขึ้น ยี่สิบห้า เปอร์แล้วก็เอฟเฟกใน rune เนี่ยก็จะบวกอีก เก้า เปอร์รวมๆแล้วก็คือประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละที่ทำให้ wizard ตีแรงขึ้น ในกรณีที่ศัตรูติด burn นั่นเองนะครับมันเลยทำให้ wizard อ่ะค่อนข้างที่จะ ใช้ประโยชน์จากหน้าไฟเนี่ยได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับอย่างที่เกริ่นไว้ว่าหน้าไฟเนี่ยมันก็สามารถทำให้ติดสถานะผิดปกติ burn หรือเผาไหม้ได้นะครับแต่มันก็มีบาง dungeon นะครับที่เราไม่สามารถทำสถานะติด burn ได้ก็คือธนาทอสโอนาเป้ Museum Island นะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่าสี่กุมารแหละอ่าแล้วก็ Exploring the Lost Isle หรือที่เราเรียกกันว่าดันปลาหมึกนะครับแล้วก็ดันความทรงจำทุกดันสามดันไม่สามารถติดสถานะ burn ได้นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนอ่าเผื่อแบบใครคิดว่าเฮ้ยสถานะ burn เนี่ยติดได้ทุก dungeon ไม่นะเออพวกเนี้ยติดไม่ได้นะครับสี่ดันหลักๆส่วนที่เหลือเนี่ยติดได้หมดเลยนะครับผมแต่ถ้าเราไป test กับตัวหุ่นฟางในเมืองหรือหุ่นฟางในบ้านเราเนี่ยมันจะไม่ติดสถานะ burn นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครแบบไปลอง test แล้วเฮ้ยมันไม่ติดสถานะนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับผมอยากให้ทุกคนเข้าใจมากว่าตัว wizard เองเนี่ยมันไม่ได้มีสถานะ burn นะไอการที่ wizard ลง Meteor Storm เนี่ยแล้วมันมีแบบอ่าคล้ายๆติดสถานะเผาไหม้อ่ะมันคือสถานะ alright นะครับผมสถานะ alright กับสถานะ burn เนี่ยคนละสถานะนะครับแล้วก็สามารถติดซ้อนกันได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเล็กๆน้อยๆเนาะว่ามันสามารถติดซ้อนกันได้จริงๆเอาล่ะครับคอนเทนต์หลักๆที่เราจะมาลองให้ดูนะครับว่าสถานะ alright กับสถานะ burn เนี่ยมันคนละสถานะกันจริงๆก็คือหอดาวชั้นห้านั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง เอาตัววิผมเนี่ย Meteor Storm ลงไปนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวดูว่าเป็นไงนี่เห็นปะพอศัตรูติดสถานะ All Right เนี่ยมันจะขึ้นเป็น damage เลขแดงอย่างนี้ถูกไหมเออแต่ตัวของหน้าไฟเองเนี่ยมันก็สามารถทำสถานะ burn ทับซ้อนได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนิดนึงก่อนนะครับอ่ะคือเวลาที่เราลง Meteor Storm ไปเนี่ยมันจะมีทั้งสถานะ All Right แล้วก็สถานะ burn ใช่ไหมแล้วก็จากที่เห็นศัตรูติดสถานะเลือดไหลเนี่ยที่เป็นเลขแดงครับมันจะขึ้นซ้อนซับสองเห็นไหมเออมันจะมีสถานะที่เป็นทอนซ้อนทับทั้ง burn แล้วก็ซ้อนทับทั้งตัวของ All Right ขึ้นมาเห็นไหมสอง status รัวๆนะครับก็เท่ากับว่า status burn กับ All Right เนี่ยสามารถติดคู่พร้อมกันได้นั่นเองนะครับ
ต่อมานะครับหลายคนคงสงสัยนะครับว่าตัว skill ของ Ghost เนี่ยมันสามารถยิงติดไฟได้หลายเป้าหมายไหมนะครับผมอ่ะก็อย่างที่เห็นตอนนี้คือผมก็ลองลง Oracle ให้ดูนะครับนะว่าประมาณไหนอะไรไงก็อย่างที่เห็นนะคือก็สามารถติดไฟได้นะเออมอนหมู่สามารถติดไฟได้มันติดบ่อยไหมก็อย่างที่เห็นนะครับนี่เห็นปะมี monster ที่เลือดเด้งหลายตัวอยู่เนาะ
แล้วก็ประเด็นต่อมาเลยนะครับว่าเราจะใช้หน้าแว่นฮูกหรือจะใช้หน้าไฟดีอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าตามความรู้สึกผมนะผมจะแนะนำอย่างนี้ไว้ว่าถ้าดันไหนที่สามารถติด burn ได้เราใช้หน้าไฟไปเลยยังไงค่อนข้างที่จะแรงกว่าตัวหน้าของแว่นฮูกแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าแว่นฮูกใครที่มี status ออฟสี่เนี่ยที่เป็นแบบเจาะเกาะสิบขึ้นไปสิบ สิบห้า ยี่สิบเนี่ยก็ต้องดูว่าใน dungeon ไหนเราใช้ค่าเจาะเกาะเยอะก็แนะนำว่ามาใช้แว่นฮูกอย่างยกตัวอย่างเช่นดันที่ใช้ค่าเจาะเกาะเยอะเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบดันแฟร์ดันธนาทอสอะไรประมาณนี้ใช่ปะซึ่งขั้นต่ำมันก็ใช้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปในระดับตัวของ Epic นะครับก็คอนเทนต์พวกเนี้ยมันไม่ติด burn อยู่แล้วมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างชัวร์นะว่าเราต้องใช้แว่นฮูกแน่นอนนะครับส่วนคอนเทนต์ไหนที่มันสามารถติด burn ได้ก็ให้ไปใช้หน้าไฟก็ค่อนข้างที่จะดีที่สุดเช่นหอดาวเช่น Oracle เนี่ยหน้าไฟยังไงก็มองว่าได้เปรียบนะครับแต่หน้าไฟมันก็มีข้อเสียหนึ่งตรงที่ว่ามันติดสถานะ burn เนี่ยสถานะ burn มันก็มีอาชีพอื่นสามารถทำสถานะนี้ได้ยกตัวอย่างเช่น Genetic นั่นเองนะครับผม Genetic เนี่ยก็มีตัวของ skill Demonic Flame นะครับก็สามารถทำให้ติดสถานะ burn ได้จากตัวนี้เห็นปะพอเวลาเราโยนตัวของ Demonic Fire หรือ Demonic Flame ไปเนี่ยมันก็ทำให้ติดสถานะ burn ได้มีโอกาสมากขึ้นตามเลเวลนะครับใครที่แบบอัพมาเลเวลสิบอะประมาณยี่สิบหรือยี่สิบห้าหรือสามสิบเปอร์นั่นแหละเออแต่เอาเป็นว่าโอกาสติดค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัวหน้ากากไฟนะครับก็สรุปอีกทีนึงแล้วกันสมมติว่าถ้าเราลงดันเนี่ยเรามี Genetic ปาไฟให้ติด burn ให้เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้หน้ากากไฟแล้วก็ใช้ตัวของแว่นฮูกยาวๆได้นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละเนาะสำหรับเรื่องการใช้งานแล้วก็ wizard ที่ใช้คุ้มจริงๆสำหรับหน้าไฟเนี่ยถ้าส่วนตัวผมนะผมให้ วี เอ เอ นะครับ วี เอ เอ หรือวิสาย Auto Attack Meteor เนี่ยมันจะเป็นสายที่ค่อนข้างใช้คุ้มที่สุดแล้วเนื่องจากว่า damage หลักๆของ วี เอ เอ มันจะมาจาก Meteor Storm ถูกปะ Meteor Storm เป็น damage ธาตุไฟหน้าไฟเราก็ได้ผลในเรื่องของตัวไฟ Element Damage ห้าเปอร์ตัวของ Magic Pen เราก็ได้นะครับส่วนตัวของไม้ขีดไฟที่แต่ก่อนเราใส่ส่วนปากกันน่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องใส่แล้วมันก็ไปใส่ส่วนหน้าแทนเท่ากับส่วนปากเราก็กลับมาใช้ตัวของหนวด M Pen ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเออจะบริหารในเรื่องของตัว ไอเทมฝั่งขวายังไง แล้วก็ส่วนปากเนี่ยในอนาคตถ้าผมจะไม่ผิดมันจะมีตัวของปาก M-Pen ห้าเปอร์หรือปากอะไรพวกนี้เข้ามาอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นสล็อตว่างที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ไปใส่ตัวของหน้า burn ตรงส่วนหน้าน่าจะดีกว่านะครับ ได้ Magic Pen ด้วย ได้เผาไฟด้วยนะครับ ใครที่แบบเฮ้ยสนใจเรื่องตัวหน้าไฟเนี่ยก็แนะนำว่าซื้อเถอะนะ เออแล้วผมก็ลืมพูดถึงเรื่องอายุการใช้งานของหน้าไฟอันเนี่ยว่าจะยาวไหม ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าตอนนี้ครับถ้าดูจาก timeline item ต่างๆ ที่ทางเซิร์ฟเวอร์จีนเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะยาวแน่นอนสำหรับหน้า Dancing Flame นะ ใช้ได้ยาวๆ จนกว่าจะมีหน้าตา skill เก้าเปอร์เซ็นต์เข้ามาอันนั้นนะครับ คิดว่า อันนั้นน่ะน่าจะ end game จริงๆแล้วแหละ อันนี้คือ end game ตอนช่วงนี้ไปก่อน จนกว่าจะถึงหน้า skill นั่นเองนะครับ แล้วก็หน้า skill เนี่ยถ้าไปดูตามไทม์ไลน์เนี่ยคิดว่าน่าจะเข้าช่วงประมาณคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมไม่ต้องลังเลแล้ว เออ ต้องบอกว่าใครที่แบบมีตังถึง เออ มีงบถึงซื้อเหอะนะครับ หน้าไฟซื้อทิ้งไว้นะ ยังไงก็คุ้มนะครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหน้าไฟนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปออกมานะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็รบกวนไปที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย